นกอ่างไฟเตอร์ แบมอุ้ยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์แต่วันนี้เราจะมาทำการ ระเบิด deck กันใน deck ของแกรนบลูสายเจ็ดคาบสมุทรนั่นเองครับผมถึงแม้ว่าจะโหวตแพ้ไปเนี่ยแต่ผมบอกแล้วว่า deck เนี้ยถือว่าร้ายกาจน่าดูเลย ซึ่งสายนี้เนี่ยเราจะได้กับการแปะ เน้นไม่ใช่แปะดิเน้นตีฮิตแล้วทีนี้เราก็จะได้ใบนี้ซึ่งจะเป็นออเดอร์มันชื่อออเดอร์หรือเปล่าผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนี่ก็จะได้ treasure หรือว่าสมบัติเรามาฮะซึ่งถ้าใบนี้เรายิ่งเยอะเนี่ย deck นี้ก็จะยิ่งเก่งขึ้นด้วยนั่นเองครับผมจะเป็นก็ไปดูกันเลย นกอ่างไฟเตอร์แน่นอนว่าเราก็จะมาขอเริ่มจากตัวของตัวเริ่มกันก่อนเนาะซึ่งเราก็จะใส่กัปตันไนคิด เป็นตัวเริ่มของเรานั่นเองเป็น monster อะไรล่ะพูดติดแต่วัดดีไฟโอ้โหเป็นการ์ดดาวเกรดหนึ่งฮะมี power อยู่ที่ 6,000 แล้วก็มี shield 10,000เนาะมี auto เมื่อถูกไรทับจั่วการ์ดหนึ่งใบ มีแค่นั้นแหละตัวเริ่มเนาะแล้วก็ถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มหลังเนี่ยเราก็จะได้ Quick Shield Ticket ขึ้นมือด้วยเนาะ Quick Shield Ticket เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ได้บวก power 20,000 power 20,000 นั่นเองครับผมต่อไปจะเป็นการ์ดในกองการ์ดครับผมซึ่งเราก็ใส่ราชันเจ็ดคาบสมุทรในมิด เป็นเกรดสารนั่นเองฮะใส่ไปเลย4ใบเป็นตัวหลักของ deck นี้เลยมี auto ครับช่อง vanguard และช่อง rear guard เมื่ออยู่ในนี้ครับโจมตีฮิตเลือกครับช่อง vanguard หรือว่า rear guard ของคุณ1ใบเนี่ยที่ marker สมบัติอยู่ครับวาง marker นั้นลงที่ช่องนั้นนั่นเอง แล้วก็ความสามารถต่อไปครับเป็น con เนาะช่อง vanguard ได้รับความสามารถทั้งหมดครับตามจำนวน marker สมบัติบนสนามถ้าเรามี1ใบหรือมากกว่าครับ rear guard ทุกใบเนี่ยที่เป็นเจ็ดคาบสมุทรสามารถโจมตีจากแถวหลังได้แล้วก็ได้ intercept นั่นเองครับผมแล้วก็intercept แถวหลังได้ด้วยเนาะโอ้แล้วก็สามารถที่2ครับผมถ้าเรามี marker สมบัติเนี่ย3ใบหรือมากกว่าเจ็ดคาบสมุทรไปในสนามเรา power บวก5,000และความสามารถสุดท้ายครับถ้าเรามี marker เนี่ย6ใบหรือมากกว่าเมื่อกับการสู้ครับที่ vanguard เราโจมตีเนี่ยจะทำการ stand rear guard ทั้งหมดในสนามครับจะเป็นเจ็ดคาบสมุทรนั่นเองโอ้เท่ากับว่าถ้าเราทำ combo เนี่ยถึงมีสมบัติ6ใบเท่ากับว่าเราจะได้ wave ถึง11 wave โอ้11 wave ตึงๆว้าวต่อไปจะเป็นเกรด2ครับผมซึ่งเราก็ใส่นักดาบโจรสลัดโคลอมบาสใส่ไปเลย4ใบเป็นเกรด2ให้มี shield 5,000มีความสามารถ auto ครับช่อง vanguard และช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดจากกองการ์ดเราข้ามไม่เกิน1ใบส่งการ์ดระดับ zone จากนั้นสลับกองการ์ดถ้ากองการ์ดไม่เกิน1ใบจะ drop zone เข้าลงช่อง rear guard ความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้เพียง1ครั้งใน1 turn ก็คือการ์ดเดบิชีเดียวการ์ดใบนี้ก็ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn นั่นเองครับผมซึ่งตัวที่แนะนำให้ call เนี่ยก็จะมีไม่กี่ตัวถ้าเราจะได้บอร์ดเพิ่มแบบรุ่นดวงหน่อยเราก็จะทำการใช้ตัวของไนท์สปิเนลแล้วก็รู้ว่าเราอยากได้พลังหนาๆซึ่งแนะนำเราขอแนะนำให้ลงซาไดเฉียดซึ่งเดี๋ยว skill ไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งไปเลยซึ่งแน่นอนใบต่อไปก็จะเป็นจอมโจรเจ็ดคาบสมุทรไนท์สปิเนลใส่ไปเลย4ใบครับผมเป็นเกรด2น้อยมี shield 5,000มีความสามารถ auto ช่อง vanguard และ rear guard ครับเมื่อโจมตีฮิตเลือก vanguard หรือ rear guard ของคุณ1ใบ1ช่องนะครับผมที่มี marker สมบัติอยู่ก็แปะ marker สมบัติไปเลยครับผมแล้วก็ความสามารถสุดท้ายครับ auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งโม่กองเรา2ใบ แล้วก็ call การ์ดที่มี7คาบสมุทรครับในชื่อการจะ drop zone คุณลงมาไม่เกิน1ใบครับผมแล้วก็จอมโจร7คาที่ไม่ใช่ตัวของจอมโจรเนี่ย7คาบสมุทรไนท์สปีเนลนะครับผมลงช่อง rear guard นั่นเองครับผมต่อไปจะเป็นเกรด2ไปทางของกองเรากันแล้วครับซึ่งเราก็ใส่จอมดาบ7คาบสมุทรสแลชเชดดี้ใส่ไปเลย4ใบมี auto ครับ vanguard rear guard เหมือนเดิมเลยตีฮิตแปะ treasure ในช่องที่ไม่มี treasure อยู่นั่นเองครับผมและความสามารถสุดท้ายครับ con ในช่อง rear guard ครับใน turn คุณถ้าบน circle ของ unit นี้เนี่ยมี marker อยู่ unit นี้ได้รับ power บวก 15,000 นั่นเองครับผมโอ้ตี 24,000 ตัวเดียวตี 24,000 แรงๆไปเลย ต่อไปจะเป็นเกรดหนึ่งกันแล้วครับผมซึ่งเราก็ใส่หมออาคม7คาบสมุทรเรจูต้าใส่ไปเลย4ใบครับมีความสามารถครับ auto ในช่อง vanguard และ rear guard เมื่อ unit นี้ครับโจมตีฮิตก็แปะเดิมแปะ treasure แล้วก็มี con ครับในช่อง rear guard ถ้าบน circle ของคุณเนี่ยมี marker อยู่ครับ unit นี้ได้รับความสามารถ intercept นั่นเองเอามา combo กับตัวหลักของเราอย่าง ตัวไนท์มิดนะครับผมที่ทำให้ทุกใบในสนามเลยสามารถ intercept จากแถวหลังได้ด้วยนั่นเองครับผมเกรดหนึ่งใบต่อไปก็คือหมออาคมแห่งผงกระดูกเนโกรโบนนี่ใส่ไปได้4ใบครับมี act ครับในช่อง drop zone ทิ้งการ์ดมือเรา1ใบครับเพื่อนำการ์ดใบนี้เนี่ยกลับไปเรียงไว้ใต้กองและ call การ์ดเกรดหนึ่งจาก drop zone เราเนี่ยลงมา1ใบครับผมในช่อง rear guard เนาะแต่ว่าถ้าเรามี drop zone เนี่ย10ใบหรือมากกว่าเราสามารถ call ได้โดยไม่สนเกรดนั่นเองครับผมเกรดหนึ่งใบต่อไปก็คือผีน้อยพี่น้องทอมมี่ใส่ไปด้วย3ใบมีความสามารถครับ con นะช่อง vanguard และ rear guard ถ้าใน turn คุณครับคุณมี drop zone 5ใบหรือมากกว่า unit นี้ครับ power บวก5,000 แล้วก็สุดท้ายครับ auto ช่อง van rear เปิด top deck 5ใบหาเกรด3ครับไม่เกิน1ใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดนะถ้านำขึ้นมือเราต้องทิ้งมือ1ใบด้วยและเกรด1ใบทางของกองการ์ดเราก็คือต้นหน7คาบสมุทรไนโครใส่ไปเพียง2ใบเท่านั้นเองมี auto van rear ตี hit แปะ treasure แล้วก็มีความสามารถท้ายครับ act ในช่อง drop zone ถ้า vanguard ของคุณครับมีชื่อเจ็ดคาบสมุทรในชื่อการนะใช้ความสามารถคือ soul blast 1ครับ retire rear guard ใบอื่นของคุณที่ไม่ใช่ต้นหน ตัวของไนโครเนี่ยแล้วก็ call การ์ดใบนี้จะ drop zone ลงมาในช่อง rear guard ได้นั่นเองครับผมก็คือเอามาเหมือนแบบถ้าใช้ monster ตัวอื่นที่ไม่ใช่เจ็ดคาบสมุทรเนาะแล้วก็ soul blast 1แสงตัวนั้นทิ้งแล้วก็โดดตัวของไนโครลงมาได้เลยครับผมต่อไปเราจะเข้าสู่เกรดสูงกันแล้วครับผมซึ่งเราก็ใส่ลูกเรือฝึกหัดเจ็ดคาบสมุทรไนท์รันเนอร์นี่ใส่ไปเลย4ใบครับมี auto van rear เหมือนเดิมเลยตี hit แปะ treasure แล้วก็มี act ครับในช่อง rear guard ใบอยู่ดีนี้ครับโม่กองซองเรา2ใบเพื่อจะนำเจ็ดคาบสมุทรครับจะ drop zone เรา1ใบขึ้นมือที่ไม่ใช่ตัวของ ไนท์รันเนอร์นั่นเองครับผมเนื่องจาก deck เราเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับพวกแกรนบลูสายอื่นเนาะเราก็จะต้องพยายามโม่ตัวเองให้ได้นะครับผมซึ่งไอตัวไนท์รันเนอร์เนี่ยก็อาจจะช่วยตอบโจทย์เราขึ้นมานิดนึงครับสามารถช่วยหาของได้ด้วยต่อไปเป็น trigger กันนะครับซึ่ง trigger เนี่ยเราก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมากเราขอรวบรัดเลยกันเป็น cri ครับ6ใบ แล้วก็ใส่เป็น draw trigger ฮะ6ใบเช่นกันนี่แล้วก็ปิดฉากด้วย heal trigger 4ใบครับผมเป็น trigger cri 6 draw 6แล้วก็ heal 4นั่นเองครับผมเพราะว่า deck เราเนี่ยค่อนข้างจะขาดมือมากมากเลยทีเดียวเชียวฮะมันขาดแบบขาดมากมากเลย ซึ่งเราก็เลยต้องใส่ draw มาเพิ่มนั่นเองแทนที่จะใส่ cri นะโอ้แทนที่จะใส่ cri นั่นเองครับผมแล้วก็ใส่ heal มาเอาตัวรอดด้วยนั่นเองครับผมแล้วเราต่อไปก็จะเป็น Protect กันแล้วครับผมซึ่งเราก็ใส่ Protect 2 เนี่ยใส่ไปกี่ใบก็ได้ตามใจชอบเลยซึ่ง deck เราเนี่ยหลักๆเราจะเล่นกับ Protect 2 มากกว่า Protect 1 นั่นเองฮะเพราะว่าเราจะเน้น damage เอามาปิดคู่แข่งเลยแต่ว่า ถ้าแข่งเนี่ยเป็น deck ที่แรงมากๆจริงๆเนี่ยเราก็แนะนำให้ใส่ Protect One เข้าไปด้วยนั่นเองครับผม และต่อไปก็จะเป็นการแนะนำสมบัติครับผม นี่เห็นพูดแต่สมบัติเราก็จะใส่สมบัติไปเลย6ใบ ซึ่งสมบัติทำอะไรได้ สมบัติทำอะไรไม่ได้ สมบัติก็เป็นแค่สมบัตินั่นแหละฮะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการ แตก deck list เนาะก็ต่อไปจะเป็นการเท deck list แล้วก็ไปดูกันได้เลย นกอ่างไฟเตอร์ ต่อไปจะเป็นการเท deck list แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ Stand up the Vanguard เป็นกัปตันไนมิสครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะสาธิตว่าเราเริ่มก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการแบบว่าไงเหมือนทาง deck เราเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการเริ่มหลัง มันจะได้ไอ้เริ่มก่อนนะเราจะได้การกดดันพลังที่มากกว่าการเริ่มก่อนไอ้การเริ่มหลังเนี่ยโอ้ยเราต้องเริ่มก่อนอ่ะมันก็เริ่มหลังก็ได้เหมือนกันนะมีค่าเท่ากันนะเราจั่วก่อนเลย5ใบ1 2 3 4 5อุ้ย เดี๋ยวเรื่องเกรด3เนี่ยมันมาทีหลังได้ฉะนั้นเราขอเอาเป็นตัวของ trigger เปลี่ยนออกไปก่อนแล้วจั่วกลับมา2ใบฮะนั่นไงผมบอกว่ามันกลับมาแล้วมันมาได้แหละ ส่วนที่เหลือกลับเข้ากองแล้วก็สลับกองครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บอาจจะตัดทั้ง3ใบอ่ะ เข้า turn เราครับผมเราเริ่มก่อนเนาะก็รอโอ้ยถือว่าดีแบบดีดีมากเลยดูแทบจะดีโคตรเลยอะไรฮะมันต้องของเรซูต้าฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย skill ของตัวเริ่ม แล้วก็ call ครับไนรันเนอร์ใช้ skill ฮะบายตัวมันเอง โมกอง2ใบฮะสามารถหยิบ7คาบสมุทรจะ drop ขึ้นมือได้ไม่มีฮะผ่าน turn เลยเธอแข่งครับตีใส่เราปล่อยฮะวาย no trigger ฮะเข้า turn เรา draw Ride ฮะเป็นตัวของนี่ โคโรบาฮะ counter blast หนึ่งขอทำการส่งตัวของ สแลชเชดลงไปที่ drop zone เพื่อทำการ call สแลชเชดจาก drop zone ที่ตกลงไปลงมา แล้วก็ call อีกฮะสแลชเชด call ผีน้อยทอมมี่เปิด5หยิบ3ฮะ1 2 3 4 5ไม่เจอแต่ละสลับกองการฮะ ให้สแลชเชดละข้างนี้ตี hit 8 treasure ฮะสมมติอันนี้สมมติว่าไม่ฮิตไปแล้วกันเนาะแล้วก็เอา van ตี ride check ฮะ ride check no trigger แล้วข้างนี้ตีฮะตีฮิตแปะครับ treasure สมบัติที่ช่อง rear guard แปะตรงนี้เลย แล้วก็จบ turn ไปคือแข่งฮะถ้าคู่แข่งจะกระทำการอะไรใส่ rear เราฮะแนะนำปากาไปเลยฮะปากาดโอม แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรก็จะมีแค่ wave เดียวเนาะเข้า turn เรา stand and draw โอ้ยอย่าซี่ลูก ride ครับผมไนมิดครับผม ได้แล้ว protect 2ให้แปะให้ตัวนี้เลย แล้วก็เนื่องจากผมมี treasure ในหนึ่งใบหรือมากกว่าเนาะทุกใบสนามผมเนี่ยสามารถตีแถวหลังได้ แล้วก็สามารถintercept ได้สลับตำแหน่ง ข้อ สไลด์เชดอีก2ใบ ให้สไลด์เชดตัวนี้ตี ตีฮิตครับแปะ treasure ตัวนี้ก็จะบวก15,000ให้ไนมิสครับโจมตี twin drive first check second check heal trigger น่าจะ heal ไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เรามีนี้ละเอา balance กับสแลชเชดสักตัวหนึ่งหลังจากนั้นให้สแลชเชดตัวนี้ตี สมมติตีฮิตแปะ treasure ให้ตัวหนึ่งตัวนี้ตีฮะ ก็น่าจะไม่ hit แล้วนี่ตี hit แปะ treasure อ่าฮ่าฮ่าฮ่า deck เรายิ่งมี treasure เยอะยิ่งเก่งอ่ะซึ่งตอนนี้เรามี treasure 3ใบหรือมากกว่าแล้วเนาะก็ทำให้เจ็ดคาบสมุทรทุกใบสนามเนี่ยบวก power 5,000 ด้วยนั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีบอกว่ามี drop zone 5ใบหรือมากกว่าจะบวก 5,000 ซึ่งไม่มีก็ผ่าน turn ตามระเบียบครับผม คู่แข่งฮะก็น่าจะต้องเคลียร์ตัวนี้เราไปซึ่งเราก็ขอ intercept ทิ้งไปเลยแล้วก็ทีเราก็น่าจะปล่อย damage รัวๆปล่อยไหลสัก4 dam ไปเลย เพราะว่าการ์ดการในมือเราค่อนข้างน้อยอาการฮิวไปแล้วจบ turn ไปฮะเข้า turn เราหวังให้มันเป็น turn สุดท้ายครับผม draw ไรฮะกัปตันไนมิส imaginary gift protect 2ไปฮะให้ตัวนี้ ข้อตัวของไนสปิเนลฮะ counter blast โม่2แล้วก็ call สแลชเชดจะ drop ลงมาปังอย่างนี้เลยและเอาให้หมดมือฮะ call ตัวของโครมบานะ counter blast 1ส่งการ์ดจากกองระดับโซนส่งเป็นตัวของ ไหนดีมีอะไรน่าส่งไหม ส่งตัวสปีเนล ลง drop zone ไปเลยแล้วก็ call ตัวของสปีเนลลงมากด text สปีเนล counter blast 1ฮะโม่2ใบ ขอเจ็ดคาบสมุทรโอ้ call ไนมิด จ้า call ไนมิดบอกว่า call ไม่เกิน1ใบเหรอ เอา call ไม่เกิน1ใบงั้นผมก็ขอเลือกเป็นไม่ call แล้วกันเนาะ attack phase เลย ตีครับผม14,000ถ่ายฮิตก็แปด treasure ฟึบ ซึ่งตัวนี้คู่แข่งจะมี5 dam แล้วเนาะซึ่งถ้า turn ที่แล้วเนี่ยคู่แข่งใช้ได้ชิวหรืออะไรคู่แข่งก็จะมีแค่4แล้วก็ให้ตัวนี้ฮะแต่ได้เฉดไล่ตีไปไล่ทุบไปไล่ทุบไปไล่ทุบไปจนตัวสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ฮิตฮะเราก็จะได้สุดท้ายครับ treasure สมบัติใบสุดท้ายและสั่งให้ตัวของไนมิดโจมตี twin drive first check คีฮะเอาคีพลังให้กับไนให้กับสแลชเฉดตัวนี้ second check heal trigger ฮะ heal 1ก็เอาพลังกับสแลชเฉดอีกตัวหนึ่ง มันก็เอาให้ตัวนี้ก็ได้เผื่ออีกฝ่ายได้ trigger โอเคแล้วก็ skill ทำงานฮะเมื่อจบการสู้ตีมีสมบัติ6ใบฮะ stand rear guard สมบัติเจ็ดคาบสมุทรทุกใบในสนามว้า <laughs> ตี34,000ถึงไม่ก็34,000ก็44,000ตีน่าจะ34,000 30,000 29,000 29,000แล้วก็24,000อ๋อ จบไปแล้วฮะสำหรับการ ระเบิด deck test deck ของสายนี้เนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องนกอ่างไฟเตอร์ด้วยนะคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของ ยูกิโอน่ายูกิโอฮะเพราะว่าเราจบกับการ test อันนี้ไปแล้วต่อไปอาจจะเป็นบัดดี้ก็ได้แต่ขอเวลาไปหา deck มาทำก่อนเนาะก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมไปดู deck ทั้งหมดท้ายคลิปด้วยก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างใน EP นี้นะครับต่อไปก็นี่แหละคือ deck ทั้งหมดที่ผมได้ทำการเล่นมาในวันนี้โอ้แล้วก็อย่าลืมด้วยสำคัญมากๆเลย Treasure 6ใบถ้าครับผมก็นี่หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วอ๋อ quick shield ด้วย <laughs> quick shield ด้วยแล้วเราบ๊ายบาย